นี้ คุณผู้ชม คุณเศรษฐาทวีสินจะถูกเสนอชื่อไหม อันนี้เป็นงานที่เพื่อไทยต้องคิดหนักนะ เพราะคุณชูวิทย์เนี่ยแฉต่อเนื่องแฉต่อไม่รอแล้วนะ ถูกไหมคะ วันก่อนแฉเรื่องอะไรนะคะ ว่าคุณเศรษฐาเลี่ยงภาษีใช่ไหมEP
ค่ะ
1 EP 2 บอกว่าคุณเศรษฐาโกงผู้ถือหุ้น ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณผู้ชม คุณชูวิทย์เคยบอกไว้ว่า มันจะไม่ใช่เรื่องของการแฉแล้วก็ปล่อยผ่านเลยไปนะคะ จะลากทุกอย่างเนี่ยขึ้นสู่ศาลยุติธรรม
ค่ะ
จะให้เป็นคดีความนี่ก็เลยกลายเป็นที่มาของเมื่อวานค่ะ มีการหอบหิ้วเอกสารหลักฐานไปมอบให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ยืนยันบอกว่าเป็นการกล่าวโทษต่อคณะกรรมการบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ในฐานะที่ตัวเองก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย เพราะผมถือหุ้นแสนสิริ 20,000 หุ้นถ้วน แล้วคุณชูวิทย์บอกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่มีพฤติกรรมที่มีการตั้งนอมินีในการซื้อขายที่ดิน เมื่อวานนี้พยายามที่จะแจ้งข้อกล่าวหาบอกว่า เนี่ยเอกสารทุกอย่างเนี่ยเป็นเอกสารที่เป็นเท็จ มีการจัดตั้งบริษัทนอมินี แล้วกล่าวหาไปถึงขั้นว่า ฟอกเงินเลยนะคะ ไปถึงขั้นว่าคุณเศรษฐาเนี่ยฟอกเงินบริษัทแสนสิริฟอกเงินค่ะ เพราะคุณเศรษฐาเนี่ยเคยเป็น อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริถึงแม้ว่าจะลาออกมาแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ย วันที่คุณชูวิทย์แถลงไปก่อนหน้านี้เนี่ยคุณชูวิทย์ระบุบอกว่าเอกสารหลักฐานที่นำมายื่นต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยมีใจความสำคัญอยู่2เรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือจำได้ไหมวันก่อนนู่น EP 1ที่ดินถนนสารสิน ตรงนี้คุณชูวิทย์บอกว่าขอให้มีการตรวจสอบว่ามีการกระทำเรื่องของการหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่ โดยตนเองได้นำข้อมูลที่สำคัญเนี่ยมามอบให้ เพื่ออยากให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเรียกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบปากคำว่าพฤติการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการหลบเลี่ยงภาษี ไม่ใช่เป็นการวางแผนภาษี ตามที่บางคนกล่าวอ้างแบบนี้ค่ะจำได้ใช่ไหมครับเนี่ย กราฟิกเนี่ยคุณชูวิทย์เคยเอามา ตอนแถลงครั้งแรก EP 1 นะคะ เนี่ยคุณผู้ชมข้อมูลที่นำมายื่นอีกส่วนหนึ่งก็คือประเด็นที่ที่ดินของ แถวทองหล่อ มีการจัดตั้งนอมินีขึ้นมา3รายทั้งที่ว่า3รายเนี่ยเป็นเพียงแม่บ้านเป็นเพียงรปภ.คำถามที่หลายคนสงสัยคุณชูวิทย์สงสัยคนแรกเลยก็คือ 1 นอมินีทั้ง3คนเนี่ยเป็นคนของใครในกรรมการในบอร์ดของแสนสิริหรือบริษัทลูกของแสนสิริ 2 ทั้ง3คนเอาเครดิตอะไรที่จะมาขอกู้เงินระดับพันล้านกับบริษัทลูกของ แสนสิริ คุณชูวิทย์บอกว่าขอคำอธิบายว่าในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 ทั้ง3คนได้เงินมาจากใคร ขอให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยเรียกตัวทั้ง3คนมาสอบปากคำหรือแม้แต่ผู้ที่ขายที่ดินให้กับทั้ง3คนก็คือบริษัท N&N จริงอะที่บอกว่ามีคุณหมอ นอหนูเป็นคุณหมอสังกัดโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อยากให้เรียกคุณหมอท่านนั้นเนี่ยมาสอบปากคำด้วยนะคะ ถามว่าในการเจรจาซื้อขายที่ดินเนี่ยเป็นการเจรจาระหว่างใครกับใครคิดว่าหมอเนี่ยไม่ได้เจรจาที่ดินหลักร้อยล้านแบ่งกับแม่บ้านกับรปภ.แน่นอนแต่หมอคุยกับใครกันแน่ฟังเสียงคุณชูวิทย์หน่อยค่ะ
ก็เลยมาเรียนให้ท่านรองผบ.ตร.เรียกผู้ขายซึ่งมีตัวตนชัดเจนเป็นนายแพทย์อยู่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เป็นแขกแต่เป็นหมอ มาสอบถามได้ครับเวลาที่เจรจาขายที่เนี่ยเจรจากับใครหมอไม่กล้าโกหกหรอกครับเพราะหมอกลัว หมอคงไม่ได้ไปเจรจาซื้อขายที่ดินร้อยร้อยล้านกับแม่บ้านกับรปภ.ถูกไม่ถูกครับผมไม่อยากจะให้ประเด็นนี้เป็นเรื่องประเด็นการเมืองผมรบกวนท่านรองผบ.ตร.เพราะท่านเป็นคนตรงไปตรงมาและเป็นคนที่ชัดเจน ผมก็หวังว่าบ้านเมืองนี้ จะมีคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมาแค่สอบ แม่บ้านสอบรปภ.สอบเจ้าของเก่า มันก็จบแล้วอะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงคุณชูวิทย์ไหมคะแหบพร่านะคะ
เครือเลยนะ
ใช่คุณชูวิทย์เองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าคุณได้ยินเสียงผมไหมเสียงผมที่มันแหบแบบเนี้ยมะเร็งมันกัดกินแล้วผมไม่ได้แฉเพื่อชาติอย่างเดียวผมตายเพื่อชาติด้วยนะคะแล้วคุณชูวิทย์บอกว่าวันจันทร์ที่21เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าไปดูไทม์ไลน์22จะมีการโหวตเลือกนายกรอบ3ใช่ไหมคะ21ดักทางก่อนเลยจะเป็นการแฉ EP สุดท้าย
ค่ะ
เป็นการแถลงข่าวแฉตอนสุดท้ายเพื่อเปิดเผยข้อมูลให้เห็นธาตุแท้ของนายทุนคุณชูวิทย์บอกว่ามันมีการไซฟอนเงินออกต่างประเทศด้วยนะคะนี่เรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมทีนี้พอถามต่อว่าทำไมต้องมีการจัดแถลงครั้งสุดท้ายใกล้วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคุณชูวิทย์บอกว่าก็เพราะว่ามีผู้ใหญ่โทรศัพท์มาสั่งการต่างๆแต่ผมไม่ขอเปิดเผยรายชื่อนะขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจนถึงวันตายของตนเองคุณชูวิทย์บอกว่าอย่างวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะมีผู้ใหญ่คนหนึ่งโทรมาสั่งการไม่ให้ตำรวจเนี่ยมารับเรื่องร้องเรียนจากผมผมอยากฝากไปถึงคนสั่งการว่าทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์ทำแบบนี้หยุดผมไม่ได้ผมจะแฉจนถึงที่สุด บิ๊กโจ๊กว่าไงบิ๊กโจ๊กบอกว่าก็รับเรื่องไว้ดำเนินการทั้งหมดนะคะแล้วก็ตรวจสอบทุกกรณีเพื่อที่จะทำให้ความจริงปรากฏต่อสังคมอย่างตรงไปตรงมา
ก็จะรับเรื่องนะครับ ไว้ดำเนินการทั้งหมดแล้วก็จะตรวจสอบ ทุกกรณีนะครับ
ถ้าเข้าข่ายความผิดก็ต้องดำเนินการ
เพื่อจะให้ความจริงปรากฏ นะครับ
ไปตามอำนาจหน้าที่แต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องไม่ผิดนะบ้านเมืองมีระบบตรวจสอบอยู่แล้วใครจะโกหกทำอะไรใครไม่ได้
นะก็ส่วนนี้ก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏต่อ แล้วก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับ เพราะฉะนั้น
ทุกอย่างต้องตรงไปตรงมาค่ะ
กรณีก็ต้องดำเนินการตรวจสอบแล้วก็สืบสวน
รอดูนะคะว่าวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคมนี้คุณชูวิทย์ จะเอาอะไรมาแฉเป็นเดิมพันนี่ไม่ใช่เดิมพันเฉพาะคุณชูวิทย์กับคุณเศรษฐานะเดิมพันประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
เพราะบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบนี้โอ้โห นี่เรื่องใหญ่มากนะคะ
นี่ก็คือเป็นภาพรวมนะคะความคืบหน้าในประเด็นการเมืองนะคะ